ผัดแครอทใส่หมูพี่น้องข้าวจานเดียวกับว่าเป็น นี่เด้ กันส่งให้กันเนาะพี่น้องคนอื่นเขาบ่มาส่งให้เฮาดอก ส่งให้กันเป็นกำลังใจให้กันแต่เฮาต้องเสียเงินเองซื้อเองเด้อพี่น้องที่หยังพะนะโปรแกรมสมาชิกสำหรับคนใหม่เด้อพี่น้อง โปรแกรมสมาชิกแซ่บ ถั่วสดๆจิ้มลงไปพี่น้อง แซ่บครับ พี่น้องเมื่อวานหมู่ข่อยโทรมาเรื่องอันโปรแกรมสมาชิกกันนะ มันพี่น้องมื้อนี้ มาฉันกินกาแฟเด้อ มากินข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้ม มื้ออื่น ต้องเสียเงินพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะจ้ามากินข้าวนำกันค่ะ อาหารจานเดียวพี่น้องมื้อนี้ ราดหน้ากินเลยพี่น้อง มันต้องไปลี่ล่า มือยากมือง่ายเนาะพี่น้องโปรตีนเยอะพี่น้องคุณบรอกโคลี หมูสไลด์แครอทพี่น้องมากินนำกัน ไม่มาบอกประเดี๋ยว อีกนี่ เฮาก็เข้าไปตั้งค่าได้คันเขาให้เฮามาเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาอย่าไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ใดเด้อไปเบิ่งคลิปเขาเฮาต้องได้เสียเงิน ส่งเข้าไปใน Facebook ได้พี่น้องเสียเงิน โปรโมทโพสต์มื้อนั้นก็เสียเงินได้พี่น้องคันบ่จำเป็นอย่าไปเอา บุญเขาจี้พี่น้อง เดือน3บุญเขาจี้เดือน4บุญพระเวท เดือน5คือสิมันบุญผาป่าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมากินข้าวอีกนี่ เฮาก็เข้าไปตั้งค่าได้คันเขาให้เฮามาเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาอย่าไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ใดเด้อไปเบิ่งคลิปเขาเฮาต้องได้เสียเงินต้องเสียเงินพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะจ้ามากินข้าวนำกันค่ะ โปรโมทโพสต์จังซี่เฮาก็ต้องเสียเงินให้ Facebook เด้อพี่น้อง เขามาใหม่อย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องแต่ข่อยอยู่มานี่ข่อยก็ยังบ่เฮ็ดแนวเสีย ส่งเข้าไปใน Facebook ได้พี่น้องเสียเงินโปรโมทโพสต์มื้อนั้นก็เสียเงินได้พี่น้องคันบ่จำเป็นอย่าไปเอาอีกนี่ เฮาก็เข้าไปตั้งค่าได้คันเขาให้เฮามาเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาอย่าไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ใดเด้อไปเบิ่งคลิปเขาเฮาต้องได้เสียเงิน แซ่บ ถั่วสดๆจิ้มลงไปพี่น้อง โปรตีนเยอะพี่น้องคุณบรอกโคลี หมูสไลด์แครอทพี่น้องมากินนำกัน ไม่มาบอกประเดี๋ยว ข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้ม เดี๋ยวจักหน่อยยังค่อยจะกินกาแฟพี่น้อง อีหยังพะนะโปรแกรมสมาชิกสำหรับคนใหม่เด้อพี่น้อง โปรแกรมสมา ส่งเข้าไปในเฟซบุ๊กเด้อพี่น้อง เสียเงิน โปรโมทโพสต์หมู่นั่นก็เสียเงินเด้อพี่น้อง คันบ่จำเป็นอย่าไปเอา โปรตีนเยอะพี่น้อง หุ่น บรอกโคลี หมูสไลด์ แครอทพี่น้อง มา มา มากินนำกัน มีฮอดบองปลาแดก ยากินข้าวแซ่บพี่น้อง มามื้อนี้กินข้าว คันบ่ทันมีรายได้พี่น้อง หมู่เจ้าอย่าเข้าไปเด้อ โปรโมทโพสต์ โปรแกรมสมาชิก ไปสมัครเป็นสมาชิกเขา ไปดูคลิปเขาต้องเสียเงิน โปรตีนเยอะพี่น้อง หุ่น บรอกโคลี หมูสไลด์ แครอทพี่น้อง มา มา มากินนำกัน มีฮอดบองปลาแดก อีหยังพะนะโปรแกรมสมาชิกสำหรับคนใหม่เด้อพี่น้อง โปรแกรมสมา คันบ่ทันมีรายได้พี่น้อง หมู่เจ้าอย่าเข้าไปเด้อ โปรโมทโพสต์ โปรแกรมสมาชิก ไปสมัครเป็นสมาชิกเขา ไปดูคลิปเขาต้องเสียเงิน คันบ่ทันมีรายได้พี่น้อง หมู่เจ้าอย่าเข้าไปเด้อ โปรโมทโพสต์ โปรแกรมสมาชิก ไปสมัครเป็นสมาชิกเขา ไปดูคลิปเขาต้องเสียเงิน แซ่บครับ พี่น้อง เมื่อวานหมู่ข่อยโทรมา เรื่องอันโปรแกรมสมาชิกพะนะ มันคือ คันบ่ทันมีรายได้พี่น้อง หมู่เจ้าอย่าเข้าไปเด้อ โปรโมทโพสต์ โปรแกรมสมาชิก ไปสมัครเป็นสมาชิกเขา ไปดูคลิปเขาต้องเสียเงิน เขาแล้วก็สิห่อข้าวต้ม เดี๋ยวจักหน่อยยังค่อยสิกินกาแฟพี่น้อง แซ่บแซ่บ บักถั่วสดๆ จิ้มลงไปพี่น้อง เข้าไปกองกลางเฟซบุ๊กเนี่ยพี่น้อง มีแต่แนวเสีย ดาวก็คือกันพี่น้อง ใหม่ๆ ก็ซื้อละ ส่งให้หมู่ให้เพื่อนให้ฝูง บุญข้าวจี่พี่น้อง เดือน 3 บุญข้าวจี่ เดือน 4 บุญพระเวส เดือน 5 คือสิแม่นบุญผ้าป่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมากินข้าวอีกนี่ เฮาก็เข้าไปตั้งค่าได้ คันเขาให้เฮามาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาอย่าไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ใดเด้อ ไปเบิ่งคลิปเขา เฮาต้องได้เสียเงินน้อง มื้อนี้มาทันกินกาแฟเด้อ มากินข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้ม มื้ออื่น โปรตีนเยอะพี่น้อง หุ่น บรอกโคลี หมูสไลด์ แครอทพี่น้อง มา มา มากินนำกัน มีฮอดบองปลาแดก ข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้ม เดี๋ยวจักหน่อยยังค่อยสิกินกาแฟพี่น้อง ยากินข้าวแซ่บพี่น้อง มามื้อนี้กินข้าว เงินข่อยเฮ็ดมาข่อยบ่ได้เงินจักเทื่อ มีแต่สิเสียพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่อีกนี่ เฮาก็เข้าไปตั้งค่าได้ คันเขาให้เฮามาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาอย่าไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ใดเด้อ ไปเบิ่งคลิปเขา เฮาต้องได้เสียเงิน บุญข้าวจี่พี่น้อง เดือน 3 บุญข้าวจี่ เดือน 4 บุญพระเวส เดือน 5 คือสิแม่นบุญผ้าป่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมากิน เงินข่อยเฮ็ดมาข่อยบ่ได้เงินจักเทื่อ มีแต่สิเสียพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เข้าไปกองกลางเฟซบุ๊กเนี่ยพี่น้อง มีแต่แนวเสีย ดาวก็คือกันพี่น้อง ใหม่ๆก็ซื้อละ ส่งให้หมู่ให้เพื่อนให้ฝูง พอให้เขาได้รู้จักเฮาเนาะพี่น้อง ดวงหนึ่งก็ตั้ง 10 ยากินข้าวแซ่บพี่น้อง มามื้อนี้กินข้าว อีหยังพะนะ โปรแกรมสมาชิกสำหรับคนใหม่เด้อพี่น้อง โปรแกรมสมัครกันส่งให้กันเนาะพี่น้อง คนอื่นเขาบ่มาส่งให้เฮาดอก ส่งให้กันเป็นกำลังใจให้กัน แต่เฮาต้องเสียเงินเอง ซื้อเองเด้อพี่น้อง แซ่บ บักถั่วสดๆ จิ้มลงไปพี่น้อง น้อง มื้อนี้บ่ทันกินกาแฟเด้อ มากินข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้ม มื้ออื่น อาหารจานเดียวพี่น้องมื้อนี้ ราดหน้ากินเลยพี่น้อง บ่ต้องไปลีลา มื้อยากมื้อง่ายเนาะพี่น้อง ต้องเสียเงินพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า มากินข้าวนำกันค่ะ เงินข่อยเฮ็ดมาข่อยบ่ได้เงินจักเทื่อ มีแต่สิเสียพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กว่าบาทพุ้นเด้อพี่น้อง ผู้สิได้เงินกับเฟซบุ๊กเด้อพี่น้อง หมู่เจ้า ดาวนี่คันบ่แน่นอนอีหลีก็บ่มี คันนอกจากเพื่อนกันจริงใจต่ออีกนี่ เฮาก็เข้าไปตั้งค่าได้ คันเขาให้เฮามาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาอย่าไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ใดเด้อ ไปเบิ่งคลิปเขา เฮาต้องได้เสียเงินอีกนี่ เฮาก็เข้าไปตั้งค่าได้ คันเขาให้เฮามาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาอย่าไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ใดเด้อ ไปเบิ่งคลิปเขา เฮาต้องได้เสียเงิน ผัดแครอทใส่หมูพี่น้อง ข้าวจานเดียวก็บ่แม่นนี่เด้ ข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้ม เดี๋ยวจักหน่อยยังค่อยสิกินกาแฟพี่น้อง แซ่บคัก พี่น้อง เมื่อวานหมู่ข่อยโทรมา เรื่องอันโปรแกรมสมาชิกพะนะ มันคือเงินข่อยเฮ็ดมาข่อยบ่ได้เงินจักเทื่อ มีแต่สิเสียพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่งเข้าไปในเฟซบุ๊กได้พี่น้อง เสียเงิน โปรโมทโพสต์หมู่นั่นก็เสียเงินได้พี่น้อง คันบ่จำเป็นอย่าไปเอา ส่งเข้าไปใน เฟซบุ๊กเด้พี่น้อง เสียเงิน โปรโมทโพสต์หมู่นั่นก็เสียเงินเด้พี่น้อง คันบ่จำเป็นอย่าไปเอาน้อง มื้อนี้มายังกินกาแฟเด้ มากินข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้ม มื้ออื่น แซ่บ บักถั่วสดๆ จิ้มลงไปพี่น้อง ต้องเสียเงินพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะจ้า มากินข้าวนำกันค่ะ กว่าบาทพุ้นเด้อพี่น้อง ผู้สิได้เงินกับเฟซบุ๊กเด้อพี่น้อง หมู่เจ้า ดาวเนี่ยคันบ่แน่นอนอีหลีก็บ่มี คันนอกจากเพื่อนกันจริงใจต่อข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้ม เดี๋ยวจักหน่อยยังค่อยสิกินกาแฟพี่น้อง อีกนี่ เฮาก็เข้าไปตั้งค่าได้ คันเขาให้เฮามาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาอย่าไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ใดเด้อ ไปเบิ่งคลิปเขา เฮาต้องได้เสียเงิน ออกมือใหม่เด้อพี่น้อง โปรโมทโพสต์หนึ่ง ซื้อดาวหนึ่ง โปรแกรมสมาชิก เฮาตั้งค่าได้ แต่ว่าคันเฮาไปสมัครเป็นสมาชิกดูคลิปเขา เงินข่อยเฮ็ดมาข่อยบ่ได้เงินจักเทื่อ มีแต่สิเสียพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็